หิวข้าวมาทางนี้ เรามีข้าวเยอะ กินข้าวกันเถอะเคอะเขินไปใหญ่ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวเล็กใหญ่ เส้นนี้รู้ไหม ว่าใช้ข้าวทำ ทั้งข้าวทั้งแป้งปรุงแต่งเลิศล้ำ อร่อยทุกคำลองมัมลองทายจานด่วนจานเด็ด เผ็ดจืดหลากหลายอาหารมากมายมาเรียนรู้กันสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูนะคะในการเรียนรู้เรื่อง นะคะหน่วยข้าวนะคะซึ่งเป็นการเรียนรู้หน่วยสุดท้ายคือหน่วยที่15นะคะเรื่องข้าวนะคะเราเรียนผ่านมาทั้งหมด4สัปดาห์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสัปดาห์สุดท้ายเรามาดูกันว่า เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะสิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะในสัปดาห์นี้นะคะก็คือคำคล้องจองค่ะคำคล้องจองเกี่ยวกับเรื่องข้าว ความสำคัญของข้าวนะคะเด็กๆและก็อาหารที่ทำจากข้าวนะประโยชน์ของข้าวและวันนี้พิเศษก็คือครูสาธิตนะคะการทำอาหารที่ทำจากข้าวเราเรียกว่า ไข่พระอาทิตย์ซึ่งเป็นอาหารสูตรพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่9นะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเรามาติดตามกันค่ะ เด็กๆคะเรามาดูคำคล้องจองกันนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องข้าวนะคะ เป็นคำคล้องจองง่ายๆนะคะคำคล้องจองมีอยู่ว่า ข้าวให้คุณค่า คาร์โบไฮเดรตชาวไทยทั่วเขตกินข้าวทั้งปี ใช้ทำอาหารข้าวหวานมากมีเศรษฐกิจไทยดีเพราะมีข้าวเอ่ยนี่คือคำคล้องจองของข้าวเห็นไหมคะในคำคล้องจองเนี่ยสามารถบอกรายละเอียดต่างๆได้ว่า ข้าวเนี่ยมีคุณค่าอย่างไรบ้างนะคะให้สารอาหารที่เราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตแก่ร่างกายใช่ไหมคะคนไทยทุกคนทานข้าวซึ่งข้าวเนี่ยเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ ใช้ทำอาหารได้หลายอย่างทั้งของหวานก็มีของคาวก็มีนะคะแล้วเราสามารถนำข้าวที่ชาวนาปลูกเองในประเทศไทยนะคะส่งไปขายต่างประเทศได้ด้วยนะคะทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีเศรษฐกิจนะคะ ที่ดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการส่งออกข้าวการส่งออกก็คือการนำไปขายที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีข้าวกินเราต้องขอบคุณใครคะเด็กๆขอบคุณชาวนา นะคะเราต้องนึกถึงบุญคุณของชาวนานะคะและความสำคัญของข้าวครูบอกไปแล้วว่าเป็นอาหารหลักสำหรับของคนไทยทุกคนแล้วเราสามารถนำข้าวนะคะซึ่งข้าวในประเทศไทยมีทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้าใช่ไหมคะเราสามารถที่จะนำข้าวโดยเฉพาะข้าวเหนียวเนี่ยมาแปรรูปเป็นอาหารต่างๆได้ นะคะเพราะฉะนั้นเรามารู้จักกับชื่ออาหารที่ทำมาจากข้าวกันดีไหมคะเด็กๆเด็กๆลองนึกดูซิว่าอาหารเนี่ยที่ทำมาจากข้าวเนี่ยมีอะไรบ้าง ไหนลองคิดดูสิคะ นะคะหลายคนอาจจะคิดได้แต่คุณครูจะบอกเด็กๆก็แล้วกันว่าอาหารที่ทำจากข้าวเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลย นะคะอย่างเช่น ข้าวอะไรดี ข้าวหมกเคยทานไหมคะนั่นก็คือเป็นอาหารที่ทำจากข้าว นะคะแล้วก็ข้าวต้มมัด นะคะ ทำจากข้าวเหนียวนะคะ ข้าวแช่เด็กๆรู้จักข้าวแช่ไหมคะข้าวแช่เขาบอกว่าเป็นอาหารชาววังที่รับประทานกันในวัง ถ้าเราจะหาซื้อข้าวแช่มารับประทานเนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะคะแต่จะ หาได้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่าข้าวแช่เนี่ยเขาจะนิยมทานในฤดูร้อนนะคะข้าวแช่ก็คือนำไปแช่ในน้ำนะคะมีมากมายหลายชนิดเลยหรือว่าที่ใช้ทำขนมนะคะมีมากมายนะคะอย่างเช่นขนมเปียกปูน ขนมลอดช่อง ที่เป็นพวกขนมหวานนะคะมีมากมายหลายชนิดเลยค่ะนะคะและก็ที่สำคัญวันนี้นะคะอาหารที่ทำจากข้าวนะคะก็คือ ที่เราเรียกว่าไข่พระอาทิตย์ค่ะ ทำจากข้าวเหมือนกัน นะคะแล้วเมื่อกี้คุณครูได้บอกไปแล้วว่านะคะข้าวนะคะ เป็นอาหารหลักของคนไทยทุกๆคนค่ะที่ทุกคนต้องรับประทานค่ะค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประโยชน์ของข้าวใช่ไหมคะข้าวมีประโยชน์นะคะต่อคนไทยทุกๆคนนะคะเพราะว่าประโยชน์ของข้าว นะคะ ที่มีประโยชน์ต่อคนไทยนั้นก็คือทุกคนรับประทานข้าวหรือรับประทานอาหารที่ทำจากข้าวนะคะแล้วก็ ข้าวเนี่ยให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์แก่ร่างกายที่เราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะคือให้พลังงานแก่ร่างกายทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีพลังงานนะคะในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะนี่คือประโยชน์ของข้าวนะคะและเราสามารถนำมาทำอาหารต่างๆได้หลายชนิดเลยนะคะมีทั้งที่เป็นอาหารคาวและอาหารหวาน หรือว่าของหวานนะคะที่เรานำมาทำประโยชน์นะคะทั้งข้าวเจ้า และข้าวเหนียว นะคะแต่ว่าอาหารบางชนิดนะคะ ทำมาจากข้าวสาลี นะคะแต่ว่าที่คุณครูได้พูดกับเด็กๆก็คือประโยชน์ของข้าวในที่นี้ก็คือแค่เฉพาะข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะคะเพราะว่า ข้าวสาลีเนี่ย จะเป็นข้าวที่ปลูกมากทางภาคเหนือหรือว่าต่างประเทศแต่ว่าเราสามารถนำมาใช้ทำขนมได้คือจำพวกขนมปังหรือว่าเค้กต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสาธิตนะคะการสาธิตการทำไข่พระอาทิตย์ซึ่งทำมาจากข้าวนะคะหลังจากนี้เด็กๆจะได้ชมว่าการทำไข่พระอาทิตย์เนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งง่ายมากเลยนะคะเด็กๆนะคะ วัตถุดิบที่เราจะมาเตรียมในการทำไข่พระอาทิตย์นะคะจะมีไข่ นะคะมีข้าว มีน้ำมัน แล้วก็มีซีอิ๊วขาวที่เพิ่มรสชาตินะคะแค่นี้เองนะคะที่เราสามารถทำข้าวพระอาทิตย์ ไข่พระอาทิตย์นะคะที่มีข้าวเป็นส่วนผสมนะคะได้หนึ่งจาน ข้าวนะคะที่เราเรียกว่าไข่พระอาทิตย์ที่ครูจะสาธิตต่อไปนี้นะคะ เป็นสูตรพระราชทานจากในหลวงนะคะรัชกาลที่ 9 ซึ่งท่านเคยทำสูตรอาหารชนิดนี้นะคะแล้วก็ เผยแพร่นะคะหรือว่าพระราชทานนะคะให้กับประชาชนนะคะได้ทำตามสูตรของพระองค์ท่านนะคะซึ่งวิธีการทำนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ และก็สำหรับ คลิปในวันนี้นะคะคุณครูขอจบคลิปหน่วยข้าวนะคะ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะและเด็กๆอย่าลืมนะคะ อพอดูคลิป ข้าวไข่พระอาทิตย์แล้วลองทำดูที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะครูคิดว่าต้องอร่อยแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณเด็กๆทุกคนขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะสวัสดีค่ะ